เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ เราก็
โอเคโอเคเอาตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่
ติด ตั้งต้นฉัตรนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
คู่แรกนะฮะฉัตรเจ็ดชั้นครับผม
มันดิ่งลุงลุงต้องขยับตีมันเข้า โอเคโอเคฉัดฉัดวางได้แล้วโอเคตรง ฉัดไปฉัดตรงแล้ว
ลงยัง
ตรงแล้ว ได้
สมดังความตั้งใจที่ลุงช่างเอ่ยปาก
สิบเก้าเก้านาที
เอาขาไปด้านหน้าหน่อยดิ
ไว้นะฮะว่าวันนี้
หนึ่งเก้าจุดศูนย์เก้า
นางรำกี่ท่าน
ไปไปด้าน
นะอยากจะขึ้นฉัตรนะให้ได้คู่แรกนะครับคุณผู้ชม
เด็ก ขึ้นเรียบร้อย
ถ้าถ้าขาไปด้านหน้าหน่อยอ๋ออันนี้ตัวนี้ไม่ติดแล้ว
อืม
เอาตัวใหม่ไม่ได้
ขึ้นฉัดเจ็ดก่อนนะคะทุกคนขึ้นฉัดเจ็ดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยทุบงอเข้าไปได้ไหม เอาทางช่างมัน
ค่ะ
ด้านนี้ก็ได้แล้ว อ้าว อืม นี่ขา
ระวังขนหน้าแข้งด้วยนะระวังขนหน้าแข้งจะร่วง
เหลือเชื่อนะเราเริ่มทำตอนบ่ายสามแล้วนะครับคุณผู้ชม นะฮะเราคิดว่าจะเสร็จทันไหมนะ เพราะว่า ของเราต้องใช้หลายวิธีมากนะ นะ
สวัสดีคุณซีซีด้วยนะคะสวัสดีจ้า
ทำให้สวยงามนะแล้วก็ลดข้อผิดพลาด
วันแรกวันแรกในการ
น้อยที่สุดนะ
อ่าฉัตรเงิน
วาง
ความตั้งใจของลุงช่าง
ฉัตรทองขึ้นแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ขึ้นสองฉัตรแล้วเนาะ
อยากจะขึ้นต้นฉัตรให้ได้
สวัสดีค่ะคุณแม่อารีนะคะสวัสดีจ้า
ในคู่ก่อนนะคือคู่
ฉัดที่สอง
เจ็ดชั้น
สวัสดีนะคะคุณแม่นะคะ
จะขาวจะติดกันหน่อยนึงใช่ไหม
จะเห็นว่า
ฉัดแรกจะห่างหน่อย
เราแทบจะหา
ฉัดสองกับสามนี่ติดโต๊ะไปใกล้กันหน่อยใช่ไหม
เนี่ยเราจะเห็นมุมนะคะเนี่ยเวทีอยู่ด้านหน้าองค์พ่อปู่นะ
จุดตรงความประสงค์
ปีนี้
ไม่เจอเลยนะ
เนาะนะคะ
การฉัตรที่สวยงามมากถึงแม้ว่าจะเย็บแบบเร่งรีบมาตามนะคุณผู้ชมนะครับ
ไม่ระยะห่างมัน มันไม่ได้ไล่กันเหมือนแต่ก่อนใช่ไหม ว่าข้างหน้ามันโต๊ะกว้างกว่าไง
อ่าเพราะว่าปีนี้ย้ายมาอยู่ด้านหน้าเนาะปีที่แล้วอยู่ด้านข้างตรงที่เรารำ
ทางตรงมันก็โอเคไล่เรียงกัน
นะคุณอะไรเอ่ย คุณยุพาสวัสดีจ้าคุณมลิวันนะคะป้าจตุพรสวัสดีค่ะ ว้าวพูดจริงทำได้จริงนะคะคุณยายหลานแฟมิลี่
พรุ่งนี้คง ถ้าเย็บทั้งวันเนี่ยคงได้ขึ้นทั้งสองฉัดแหละ
<laughs> นะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่ร่วมนะคะเพราะว่า
เพราะว่าเราก็จัดเรียง ตามระบบเรียบร้อยแล้ว
พาน้องฟางไปโรงพยาบาลนะคะวันนี้เนาะ
เย็บค่อยเย็บ
จันทร์
นะก็เพิ่งกลับมาประมาณ
ไปก็คือเรียบร้อย
พรุ่งนี้วัน
หกโมงก็มืดแล้วนะคะ
นะ
คือเตรียมงาน
จ้ะ
พรุ่งนี้วันจันทร์นะเราก็ได้เราก็ได้ขึ้นฉัตร
ให้ไวเสร็จแล้ว เสร็จจาก
เก้าชั้นนะ
ตั้งฉัตร ทั้งหมดเสร็จนะคะทุกคนก็จะเหลือแค่
สวัสดีคุณยายแดงนะคะสวัสดีจ้านะคะสวยงามมากนะคะสวยงามมากปีนี้
ปูพื้นโต๊ะปูพื้นโต๊ะ พอเสร็จแล้วลุงก็จะมา
ฉัตร
นะคะ
ใส่ฝ้านะคะ
ชั้นฟ้า
ดูนะที่วางผลไม้โอ้โหอลังการมาก
ใส่ฝ้าเพราะว่า เพชรกับหมอมืดเนี่ย ใส่ซีไลน์กันหมดเรียบร้อยแล้วเตรียมใส่แค่แผ่นนะคะทุกคน
ใหญ่มาก โอ้โห
นะทีมฝ้าก็จะจัดสวนจัดส่วนที่
ตอนแรกตอน
นะ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากร่วมผลไม้นะคะ นะร่วมผลไม้ก็สามารถติดต่อได้นะคะเพราะว่าเราใช้ผลไม้เยอะเพราะว่าเวทีค่อนข้างที่จะใหญ่
แล้วก็ห่อพระให้เรียบร้อย
นะการเขาเรียกว่างานประจำปีเนาะ นะคะฉลององค์พ่อปู่นะคะผลไม้ก็จะต้องเยอะตามด้วยนะคะจ้ะนะก็อนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ที่ร่วมผลไม้มาเนาะ
พี่วัดวันที่ห้าใช่ไหมคะมาตั้เต็นท์
นะคะ
ครับ
วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับคุณแม่นามิโกะด้วยนะคะ
เต็นท์ จะมาตั้ง
ร่วมผลไม้มา หนึ่งพัน บาท
ผ้า
นะคะ แล้วก็
ผ้าเต็นท์นะคะแล้วก็ไฟก็จะเข้าวันที่ห้า
บายสี หนึ่งพัน บาทนะคะ
ไฟแสงสี
แล้วก็โรงทานก๋วยเตี๋ยวป้า แปดร้อย บาท
ที่ห้าจะทันเหรอ
นะคะ
ต้องมัดผ้าหรือเปล่า
ไปนะ
ก็มัดผ้าไง
มัดผ้าวันที่ห้าทันเหรอ
นะวันเดียวสองวันก็เสร็จแล้วมัดผ้า
มัดผ้า
ทาน
แต่มันจะมีมัดผ้าตรงตรงด้านหน้าองค์ปู่ด้วย
งานเรา วันที่สิบเนาะ
อืมนะ
วันนี้ห้าทันผมคือ
เราต้องมั่นใจพี่อนุวัฒน์นะทันนะจ้ะ
แต่ตรงตรง ร้านองค์ปู่ต้อง
ทานทาน
เพราะว่าพี่
ตั้งเสาไว้ให้เขา
ทานคนเยอะแยะ
อนุวัฒน์บอกทันก็คือทันนะ
หลายท่านคงจะได้ดูในคลิปแล้วนะตอนที่เรา
จ้ะพี่แก้วสวัสดีจ้าเพราะว่าเรามีทีมงานที่มีคุณภาพ
ก็ บรรยากาศ
นะคะจ้ะ
ตรงนี้โล่งนะเพราะว่า
โดยเฉพาะ
ที่
พื้นเรา
เอ่อพิธีกรของ
เร่งมาเร่งมา
เราก็
เราปีนี้นะคุณพี่อนุวัฒน์นะคะ
ปูนหมดเรียบร้อยนะ
จ้ะเรียกพี่ไว้ก่อนนะ
เทปูนหมดเรียบร้อยนางรำก็
เพราะว่าเผื่อจะได้
รำแบบสบายสบายเลยอ่ะ
เออพรุ่งนี้เราจะรำ
รำแบบว่าไม่ไม่เหยียบพื้น
เรียกพี่เดี๋ยวได้ห้าพัน
พรุ่งนี้เช้านะมีรำนะฮะเราจะเดินทาง
ถอดรองเท้ารำได้นางรำอ่ะ
เออ
มาด้วยตัวเองนะห้าสิบสี่นางรำนะฮะ
ยอด
เราก็จะรำด้านหน้านะตรงนี้เลยที่มีการตั้งฉากนะคุณผู้ชมนะ
ขอบพระคุณเอฟ ซี ทุกท่านมากเลยจ้ะ
ผู้
ปีนี้เรารำด้านหน้าเนาะ
ตอนนี้ก็มีนักข่าวยืนซับลาบอยู่นะคะ
จ้ะ
ครั้ง
ตอนเนี้ย
จ้า
ยืนซับลาบเลย
สวยงามนะฮะ
ให้กำลังใจค่ะ
ให้กำลังใจซับลาบ
<laughs> ให้กำลังใจนะจ้ะ
แม่พีก็ทานข้าวอยู่ตรง
อ่ามี เอฟซี
ร้าน
เดินทางมาเพราะว่ามีงานรำนะพรุ่งนี้
ถ้าถ้าเรามี มีเครื่องเครื่องทำความสะอาดพื้นสักคันจะดีนะ
ห้าสิบกว่า คนนะคะ อืม
แบบขับไปเลยอ่ะ
เหมือนในห้างนะ
ฮะ
เหมือนในห้าง
เครื่องทำความสะอาดพื้นเหมือนในห้างนะพี่นะ
เหมือนห้างซีคอนนะ
เพราะว่าถ้าฝนตกอะไรอ่ะมันจะเป็นมันจะลื่นมากถ้ามีถ้ามีรถขับได้สบายเลย
ดูดน้ำด้วยนะ
อ๋อ
ขับรอบเลย
เราเราก็จะจะหาเราจะขี้เกียจเกินไป
โอ้โห
ออกกำลัง
มัน
กับข้าวเสร็จหมด
กายกันบ้าง
แบ่งเบาภาระ
แล้วค่ะ แม่ เอฟ ซี ทานข้าวแล้วแม่ป้าป้าแม่ซีให้มาเชิญป้าไปกินข้าวด้วย
ได้ยังไม่หิวเลย
เราเพิ่งจะกินข้าวเฟิร์นเท่าไหร่นะบ่ายสาม
เมื่อกี้ตอนบ่ายสามไงเราอ่ะเราเมื่อกี้ตอนบ่ายสาม
อยากเห็นป้าแตนกินข้าวกินข้าวหน้าอร่อย
ถ้ายังไม่หิวไม่
อืม ต้อง ต้องกินอ่ะต้องกิน
เรากินข้าวตอนบ่ายสามกลาง
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
วงเย็บฉักเลยนะตอนนั้นนะฮะ
ไปไปไปทานข้าวกับ เอฟ ซี นะไป แต่ไปก่อนมาจะตามไปที่รักจ๋า
น
นะ
โอ้ยทำไมวันนี้ปากหวานแท้
ี่
คือปกติมันก็ยังอิ่มอยู่แล้วนะ
อืม
ลุงพูดเมื่อกี้เนี่ย
อืม
อิ่มเลย
อิ่มไปเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปกินเนาะป้าเนาะ
เออ
อืม
นี่ค่ะทุกคน
มีเอฟ ซี เดินทางมาแล้วนะคะ
ขึ้นขึ้นจัดเก็บก่อนนะ
เอฟซีมีงานรำพรุ่งนี้นะคะ
คือ
ห้าสิบกว่านางรำนะคะ
ปีนี้เรียบร้อยมากเรียบสวยมากเลยถือว่าโอเค ค่อยๆทำไปถือว่าโอเคเลย
ขอบคุณสำหรับการ รับชมนะ
ธรรมดาเราผูกผ้าวันเดียวใช่ไหมปีนี้เราเผื่อเวลาไว้
อันนี้ ปูแล้วต้องปูต้องมาปูด้วยตรงเต็นท์ด้วยต้องมาปูด้วยนะแล้วก็ตรงหอ
อ่า
อืม
ไฟอีกนะ
เดี๋ยวหาหลายหมู่บ้านมา
อ่า
แรงหลายๆหมู่บ้าน
อ่า อะไรบ้านใช่ไหม
เออ
มันมันรู้ไหม มันตามไหม
อ๋อการการผูกผ้าผูกผ้าไปที่ไรหมู่บ้านใช่ไหม
แต่ผ้าเราจะพอหรือเปล่า อ่า
ถ้าไม่พอก็ไปยืมเขาเขาเนี่ยเพราะเขาก็มายืมเราเหมือนกัน เขามายืมเราอย่างนั้นเราก็ไป
แม่อุหากิน
โอเค
ยืมเขา
หาเที่ยวสวัสดีจ้า
พอดี บ้านโดปะแดงเขาก็จะมาช่วยเราผูกผ้าใช่ไหมอ่า
เอาช่วยเราเหมือนกัน เราต้องหาหลักเป๊กกันแหละเพราะว่ารอบฐานหลวงปู่ต้องต้องใช้หลัก
ต้อง ต้องไปหาไม้ใช่ไหม
อืมหาไม้
ไม้ไผ่
ไอ้ก็
ใช่ค่ะ
ไม้ไผ่หรือไม้ยูคาบอกไม้ยูคามันแน่นกว่า
อ๋อมาค่ะ
ปีนี้เตรียมงานเนิ่นๆคนน้อยแต่
ป๊อกป๊อกป๊อกเลย
ไม้ไผ่เราอาจจะขอได้ไงไม้ยูคาเราขอไม่ได้
งานเดินหน้าไปเยอะใช่ค่ะ
เราพอไม่ได้ไม้ไผ่ก็จะเป็นแต่คนตัดนี่แหละ
เออ
เรามีแค่นี้นะคนตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูตัดคนเดียวก็พอแล้ว
เออ
ไอ้ผู้ฟันแท้เลยเหรอ
เออทำได้ทุกอย่าง
โอ้
ไม่ฟันแท้หรอคะโป๊ะ
<laughs>
กล้ามใหญ่
โอ้เอาเลื่อยไฟฟ้าเลยเรามีไหม
ขนาดนั้นเลย
นี่ ว่าแม่ซีมาทานข้าวค่ะ
ตุ๊กกี้พี่เก็บตังค์ได้ยี่สิบบาทในสวนของตุ๊กกี้เปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวประกาศจสร้อยฮะ
ตุ๊กกี้ นะ ก็เราต้องถามคนที่เดินผ่านเราก่อนเนาะ ถ้าไม่มีก็จะได้หยอด
ของป้าเก็บสี่สิบบาท
ไหว้เลย ฮะ
ของป้าเก็บได้สี่สิบบาทไปยี่สิบ ของจิโก
จิโก
ผม
แน่นอนเลย
ผมวันนี้ตุ๊กกี้ให้มาร้อยสี่สิบใช้ไปห้าสิบห้ามันต้องเหลือแปดสิบห้า
เหลือกระเป๋าหลังไงโทรศัพท์ไว้กระเป๋าหลังก็เหลือหมด
แต่ตอนนี้เหลือหกสิบห้า
บอ
แสดงว่าหายยี่สิบบาท
หายี่สิบบาทใช่ไหม
มันมันขาดไปยี่สิบไงพี่
แต่ป้าเก็บได้สี่สิบนะ
ได้
แต่อันนี้เก็บได้ยี่สิบ
เงินใส่กระเป๋ากางเกงนี่หายตลอดเลยถ้าใส่กระเป๋าหลังอ่ะ
<laughs> สรุปแล้วคือ
ไม่เป็นไร
สรุปแล้วคือ
หาไม่สว่าง
รับคืนไหม
มันเหลืออยู่หกสิบห้า
เออเอาเอา
มัน
เอา
มัน
อาหาเจ้าของเจอแล้วนะฮะจ้ะ
ขาดอีกยี่สิบ
หาเจ้าของเจอแล้วนะคืนให้เจ้าของเนาะ
เงินหายในทุ่งนาไม่ต้องกลัวได้
จ้า
การเก็บเงิน
คืนได้คืน
ใช่ค่ะ
ได้อืม
ตลอด
เพราะว่าเราต้องหาเจ้าของนะ
อ่ะคืนคืนเมีย
จ้ะ
คืนเมียแล้ว
<laughs> เราเรา
ให้ติดตัวไปร้อยสี่สิบวันนี้
เราเก็บเงินได้เราก็ต้องประกาศหาเจ้าของก่อนนะคะจ้ะ
เพราะวันนี้เราไม่อยู่ในพื้นที่ เราไปซื้อของ
อืม ถึงแม้เราจะเก็บเงินได้ยี่สิบบาทแบงค์ห้าพันแบงค์พันแบงค์อะไรก็ก็ต้องคืน
ขอบคุณนะคะ
นะสำหรับคลิปนี้สวัสดี